ช็อกไม่น่าเชื่อหมอเตือนเองมะเร็งตับมาจากของในครัวที่ทุกบ้านมีพบคนไทยเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของสุขภาพกันค่ะซึ่งนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์หมอผ่าตัดสมองศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาทโรงพยาบาลเชียงใหม่รามท่านได้โพสต์คลิปวิดีโอลง เฟซบุ๊ก แฟนเพจนะคะเล่าเรื่องมะเร็งจากของในครัวค่ะซึ่งได้ระบุข้อความนะคะว่าเข้าครัวจะทอดไข่หยิบหอมแดงเจอราดำซึ่งรามีอะฟลาท็อกซินทำให้เป็นมะเร็งตับมะเร็งตับมาจากของในครัวหัวหอมกระเทียมพริกแห้งถั่วลิสงเมื่อกินเข้าไปที่แรกที่จะดูดซึมคือตับดังนั้นมะเร็งตับและท่อน้ำดีจึงเป็นโรคอันดับหนึ่งของคนไทยเพราะมาจากในครัวค่ะแล้วถ้าเป็นร้านอาหารล่ะนายแพทย์ประชาบอกนะคะว่าไม่รู้จะแกะออกล้างกันให้ก่อนหรือเปล่าถั่วและพริกที่ป่นแล้วเขาคัดเอาเม็ดที่มีเชื้อราออกไหมมะเร็งตับอยู่ที่คนกินเวลาไปกินร้านอาหารคนไทยตายจากมะเร็งตับอันดับหนึ่งอันดับสองคือโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกทั้งคู่ป้องกันได้ขอให้ร้านอาหารโปรดแกะราดำออกจากเปลือกหอมกระเทียมล้างให้สะอาดถั่วลิสงที่จะนำไปคั่วโปรดคัดที่มีราดำออกด้วยนายแพทย์ประชาบอกอีกนะคะว่าตับจะเป็นตัวทำลายอะฟลาท็อกซินแต่อะฟลาท็อกซินเป็นพิษที่ทำให้เกิดมะเร็งตับขอให้ร้านอาหารแกะเชื้อราออกจากอาหารเพื่อคนไทยจะไม่ตายจากโรคมะเร็งตับค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ